สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของเมื่อวานเนาะซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด แอดให้เด่นที่ สาม แปด สอง นะคะ รูดไปที่ สาม นะคะ ผลในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ เก้า หก เก้า ล่าง สอง สาม นะคะอ่ะเด่นที่ สาม วิ่งรูดที่ สาม มานะคะ ส่วนตัวจับคู่แอดหลุดไปเนาะในรอบพิเศษนะคะ ห้า หนึ่ง สี่ ล่าง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ ไปเข้าแนวทางเลขทูบเนาะส่วนล่างแอดก็หลุดไปนะคะ ในรอบปกติ สี่ สอง เจ็ด ล่าง สอง หนึ่ง นะคะ สอง เจ็ด แอดหลุดไปนะคะ ส่วนล่างนะคะเด่นที่ สอง มา สอง หนึ่ง มาตรงๆนะคะ ไปเน้นที่ สอง ศูนย์ มา สอง หนึ่ง เนาะพี่น้องจ๋าในรอบปกตินะคะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะคะ หก สี่ สี่ ล่าง หนึ่ง สี่ อันนี้หลุดไปนะคะอ่ะตามต่อแล้วกันเนาะวันนี้ก็มาคู่เดียวนะคะ ยังไงก็ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยเด้อพี่ๆจ๋าห่างหายไปนานเลยเนาะไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ กลับมาแล้วเนาะอาจจะลงช้าหน่อย แต่ก็ พยายามจะลงให้นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะตามต่อกันที่ตัวเด่นเลยแล้วกันนะคะสำหรับเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่หกนะ เด่นไปที่หกเด่นไปที่สามแล้วก็เก้านะคะหรือใครจะจับชุดวินในตัวเด่นของแอดนะคะลุ้นได้สี่นอยเหมือนเดิมตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี นะเดี๋ยวมาดูตัวเด่นแต่ละตัวนะคะว่าอาจจะมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะส่วนเด่นที่หกนะคะแอดให้ไปที่หก สอง นะคะแล้วก็หก เจ็ด ส่วนสามนะคะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่งอ่ะส่วนเก้า เก้า หนึ่งแล้วก็อ่าเก้า เจ็ด นะคะพี่จ๋าแล้วก็เก้า เจ็ดเนาะทีนี้เดี๋ยวเราดูตัวที่แอดเน้นกันว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างสำหรับตัวที่เด่นหกนะคะแอดเน้นไปที่หก สองหรือเก้า สองเนาะอ่ะหก สองหรือเก้า สองนะคะส่วนสามเน้นไปที่สาม ศูนย์ส่วนเก้านะคะเน้นไปที่เก้า เจ็ดนะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลก็อย่าลืมแล้วกันนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ